ที่วัดเขาน้อยอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีพลเรือโทสุทธินันท์สมานรักษ์ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่1และผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคที่1นำคณะนายทหารข้าราชการพร้อมด้วยครอบครัวจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์ศาลาหอฉันโดยมีพระประหลัดวิชาญอภินนโทเจ้าอาวาสวัดเขาพร้อมด้วยคณะสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาร่วมงานทอดผ้าป่าสามัคคีพลเรือโทสุทธินันท์สมานรักษ์กล่าวว่าการทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้มีข้าราชการลูกจ้างพนักงานราชการพร้อมครอบครัวทัพเรือภาคที่1และสรชรภาค1รวมทั้งบรรดาสาธุชนที่ผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันบริจาคจตุปัจจัยเพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ศาลาหอฉันของวัดเขาน้อยโดยได้รวบรวมไว้เป็นเงิน 48,059 บาทถ้วนโดยท่านใดต้องการจะสมทบทุนสามารถร่วมสมทบทุนบริจาคเงินเพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ศาลาหอฉันของวัดเขาน้อยทางทัพเรือภาคที่1บริจาคได้ที่กองการเงินทัพเรือภาคที่1หมายเลขโทรศัพท์ 038 738 966 หรือโอนเข้าบัญชีธนาคารทหารไทยสาขาโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ชื่อบัญชีเงินการกุศลทรพ.1 หมายเลขบัญชี 632 281 0687